มาดูข้อนี้นะครับ ถ้าพูดถึงการวัดตำแหน่งข้อมูลเนี่ย มัธยฐานออกไปแล้วนะข้อก่อนหน้านี้ข้อที่เท่าไหร่มัธยฐาน นี่ข้อ ยี่สิบสอง นะครับ มัธยฐาน เปอร์เซนไทล์ข้อ ยี่สิบสาม ออกไปแล้วนะมาติดติดกันเลยนี่นะนะมาเป็นซีรีส์เลย ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ควอไทล์ไม่ยอมน้อยหน้าตามมาเหมือนกันนะครับ แต่ออกมาในลักษณะของค่านอกเกณฑ์บางคนถามค่านอกเกณฑ์คืออะไร ค่านอกเกณฑ์คือค่าที่เยอะเวอร์หรือน้อยเวอร์นะเวอร์เวอร์พวกนี้เขาเรียกค่านอกเกณฑ์นะค่าที่เยอะหรือน้อยเวอร์เวอร์พี่แล้วเยอะเวอร์น้อยเวอร์เอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ตัดสินเนี่ยเขาบอกว่า ให้ดูขอบเขตล่างกับขอบเขตบน ขอบเขตล่างนะครับก็คือ คิว หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า หรือ สามส่วนสอง ของ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ถ้าน้อยกว่าขอบเขตล่างเนี่ยเราจะเรียกค่านั้นว่าน้อยเวอร์ ถือเป็นค่านอกเกณฑ์ แต่ถ้าข้อมูลนั้นสูงกว่าขอบเขตบน ขอบเขตบนก็คือ คิว สาม บวก สามส่วนสอง ของ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ถ้าค่านั้นมากกว่าขอบเขตบนเราจะเรียกว่าค่านั้นมันเยอะเวอร์เวอร์นะก็ถือเป็นค่านอกเกณฑ์เนี่ยเขาก็บอกให้นะโจทย์ถามว่ามินนี่จะต้องตัดข้อมูลทิ้งกี่ตัว และตัวใดบ้างกำหนดค่านอกเกณฑ์หมายถึงข้อมูลที่น้อยกว่าเห็นไหมครับ คิว หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า เท่าของ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง หรือข้อมูลที่มีค่ามากกว่า คิว สาม บวก หนึ่งจุดห้า เท่าของ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง นะครับเมื่อ คิว หนึ่ง และ คิว สาม คือควอไทล์ที่หนึ่งและควอไทล์ที่สามตามลำดับก่อนอื่นเสริมให้นิดนึง คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ตัวนี้หนูควรจะรู้ เขาเรียกว่า interquartile range interquartile range ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ ส่วนเบี่ยงเบนปะพี่ไม่แน่ใจภาษาไทยว่ะ เอาจริงๆ <laughs> ภาษาอังกฤษมั่นใจนะครับ interquartile range นี่ แต่วันนี้รับรองว่าแปลถูกแน่นอน เพราะว่ามีหนังสือกระทรวงอยู่ในมือเลย ขออนุญาตเปิดหาแป๊บหนึ่งอยู่หน้าไหนเนี่ย ภาษาไทยเรียกว่าส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์มั้ง เดี๋ยวไม่แน่ใจ ตัวย่อนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า ไอ คิว อาร์ นะครับ ก็คือ interquartile range เนี่ย ไอ คิว อาร์ อันนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวขอหาชื่อภาษาไทยนิดนึง อ่าเจอแล้วอ๋อ ใช่ใช่ใช่โอ้พี่หนึ่งต้องขอโทษส่วนเบงเบนควอไทล์มันหลักสูตรเก่าหลักสูตรใหม่เขาใช้คำว่าพิสัยระหว่างควอไทล์ นะ interquartile range นะครับผม พิสัยระหว่างควอไทล์อันนี้เพิ่มเติมให้นิดนึง นะไอ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง เรียกว่าพิสัยระหว่างควอไทล์ นะครับเอานับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดข้อมูลมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัว จากสูตร ตำแหน่งควอไทล์ที่ R สูตรคือ n บวกหนึ่ง r ทั้งหมดส่วน สี่ ข้อที่แล้วเปอร์เซ็นไทล์ถ้าเปอร์เซ็นไทล์ก็ส่วนร้อยนะครับควอไทล์ก็ส่วนสี่ เพราะฉะนั้นตำแหน่ง ควอไทล์ที่หนึ่ง ข้อมูลมีกี่ตัวนะเมื่อกี้นับแล้วสิบเอ็ดใช่ไหมสิบเอ็ดบวกหนึ่งแทน r ด้วยหนึ่งหารสี่ สิบสองหารสี่ได้สามลงตัวพอดีแปลว่าควอไทล์ที่หนึ่งคือ x ตัวที่สาม x ตัวที่สามตัวนี้ครับลูก นี่ นะไอ้สามที่เราได้มาไม่ใช่ค่าของควอไทล์ที่หนึ่งนะลูกเป็นเพียงแค่ตำแหน่ง นะครับ นะเพราะควอไทล์ที่หนึ่งตอบสี่ ไปต่อ ตำแหน่งควอไทล์ที่สามบ้างก็เป็น n บวกหนึ่ง r ส่วนสี่ นะตัดตัดได้เก้า แล้วควอไทล์ที่สามหมายถึง x ตัวที่เก้า นะครับเมื่อเรียงจากน้อยไปมาก นี่ครับ x ตัวที่เก้า อ๋ออันนี้เผอิญได้เก้าพอดี จบ อ่ะแทนค่าเข้าไป ขอบเขตล่างนะครับ คิว หนึ่ง เท่าไหร่ สี่ ลบสามส่วนสองของ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ติดลบนะเนี่ย แปดลบ สิบห้าทั้งหมดส่วนสองได้ลบเจ็ดส่วนสอง นะข้อมูลไม่มีติดลบ แปลว่าไม่มีข้อมูลใดต่ำกว่าขอบเขตล่าง ถูกป่ะเพราะน้อยสุดก็คือเลขศูนย์ งานนี้ไม่มีค่าน้อยเวอร์ครับ ค่าเยอะเวอร์มีไหมเยอะเวอร์เวอร์ คิว สาม เก้าบวกสามส่วนสองของเก้าลบสี่ สิบแปดบวกสิบห้าส่วนสอง สามสิบสามส่วนสองได้ สิบหกจุดห้า ข้อมูลไหนเกิน สิบหกจุดห้า ถือว่าเยอะเวอร์ทันทะดันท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 ันไอ้นี่ รวยเกิน นึกภาพออกปะ ขอบเขตบนอยู่ที่ สิบหกจุดห้า ข้อมูลไหนเกินขอบเขตบนเกิน สิบหกจุดห้า ไอ้นั่นถือว่ามันเยอะโอเวอร์ นะก็มีอยู่หนึ่งตัว นะมินนี่ต้องการตัด ค่านอกเกณฑ์ทิ้งแล้วมินนี่ต้องตัดออกหนึ่งค่าครับ ก็คือเลขยี่สิบนั่นเอง พอได้ไหม โจทย์แบบนี้ไม่มีอะไรเลย นะครับถือว่าไม่ยาก นะคิดเลขเยอะนิดนึงนะพี่ก็ถือว่ากลางๆละกันนะฝากไว้ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง พิสัยระหว่างควอไทล์